หนึ่งสองสามเอา
เอา
หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมัเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีคร บ ผมเฟิร์สวันวรรณกรครับ
ครับผม
วันนี้มาร่วมเดินแบบเนอะเป็นการเดินครั้งแรกป่ะ
ใช่
เป็น
เป็นการจริงๆก็เดินเดินผมเดินมาหลายครั้งแล้วครับผม
งานนี้
แต่งานนี้เป็นครั้งแรกไหม
งานนี้นะงานนี้
เป็นครั้งแรกที่เดินกับพี่เติ้ล
อ๋อเหรอแสดงว่าเคยเดินเคยเดินก่อนแล้วเหรอ
ว่าจริงๆเราเคยมาเดินอะไรเงี้ยกับแล้ว
ได้เคยเดินแล้ว
เอาจริงเหรอ
เอา ไม่เคยเห็นไงที่ใส่ขาสั้นอ่ะ
อ๋อ ตอนนานมาแล้วใช่ไหม
นานแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เดินด้วยกัน
ใช่ ได้เดินด้วยกันครั้งแรก
ปีละครั้งปีที่แล้ว
เป็นปีละครั้ง
ปีที่แล้วก็คือเฟิร์สเดินใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงล่ะรุ่นพี่
รุ่นพี่ก็มีสอนเต้นหน่อยบอกว่าทำงี้นะทำงี้นะ
อันผมสอนตอนไหนก่อน พี่เขาเดินสอน
ก็โอ้โหตื่นเต้นครับเพราะว่าผมก็เป็นคนเดินคนแรกแบบเดินเดินออกไปคนแรก
นะ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่มีแบบให้ดูว่าเราต้องทำอะไรไงแต่ว่าก็คือเราก็ซ้อมมาแล้วตอนเช้า
จริง
ก็คิดอยู่ว่าจะโพสยังไงดีแล้วพอถึงเวลาจริงหน้างานเขาบอกว่าให้โพสนานกว่าปกตินิดนึงเพราะตอนแรกเขาบอก5 วิ แล้วถึงเวลาจริงเขาบอกว่าขอนานกว่า5 วิ
<laughs> อันนี้เขาบอกขอสองท่า
ขอสองหน้า
นี่แต่แล้วปึ๊บ
เริ่มเก่งละเริ่มเก่งละ
ปึ๊บนี่
นับในใจไหมหนึ่งสอง
นับในใจนับในใจ
แล้วใจ
สามนับถึงเลขไหน
ใช่
รับโอ้โหนับจนแบงค์เลยครับเมื่อกี้
ผมนับ10 วิ
จริงเหรอ
ประมาณ
ประมาณ10เลยเหรอ
แต่ว่าน่าจะไม่ถึงผมนับเร็ว
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งจังหวะสุดท้ายที่เป็นโพสคู่ ก็คือจังหวะนั้นนะคือเต้นอะเอื้อมมือไปเพื่อจะพิงน้องโพสแล้วก็
อ้าว
พอพิงไปปุ๊บน้องหมุน <laughs> น้องหมุนออก น้องหมุนออก
มีคลิปเป็นหลักฐานมีคลิปเป็นหลักฐาน
ขอโทษ
มีเป็นหลักฐาน
ไม่มันครบวิแล้วไง
<laughs> อ๋อนับ3 วิเหรอ
5 วิ
5 วิเหรอ
5 วินานกว่าห้าด้วยเอาจริง
ก็นานกว่านี้นิดนึงก็ได้แต่ไม่เป็นไรพี่เคว้งเลยปุ๊บมา
<laughs>
ไปเลย
ขอโทษนะ
ความเคยชินน่ะต้องคว้าไว้ตลอดอ่ะวันนี้เรามาเดินแบบของ
ไปไหม Visionary State
ใช่ครับ
at สยามเซ็นเตอร์ครับผมนี่ใช่ก็ถือว่าเป็นเวทีของ
yes
Young Designer ที่ก็เปิดโอกาสให้แบบดีไซเนอร์ใหม่ๆได้แบบว่า ได้โชว์ผลงานใช่เพื่อก้าวสู่ระดับประเทศ
ถูก ถูก
ใช่ครับก็คือสนับสนุน
ถูก
ถูกแล้ววันนี้เราเดินของ
นี่เราเดินของแบบว่ามหาวิทยาลัยอะไร
<laughs>
เป็นมหาวิทยาลัยมงคลราชมงคลศรีวิชัยครับผม
อ่า
เป็นแบบ ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มาจากจังหวัดสงขลาครับผมนี่เขาก็แบบว่าลวดลายนี่คือได้แบบแรงบันดาลใจมาจากทางภาคใต้ครับ
อ่า อ่า
ใช่
การบ้านมาดีมาก
จริงของเราเป็นอะไรเนี่ยของเราเป็นอะไร
จริง นะของผมนี่เป็นแบบว่ามะม่วงเบา
มะม่วงเบา
เอาสิ
แล้วเรากินไหมมะม่วงเบาเนี่ย
ฮะมันต่างกันปกติยังไง
มะม่วงเบาจะแบบ
อ๋อจะเบากว่าถ้ามะม่วงอื่นจะหนัก
จะ น่าจะนะ
อันนี้จริงๆไหมครับหรือว่า
มันเอามันเป็นชื่อพาน
เฟิร์สพูดอะไรที่ว่าจริงหมด
เปรี้ยว เห็นไหมล่ะ
เป็นไง
แต่น้ำหนักก็เท่ากันเหรอครับหรือว่า
มันก็แล้วแต่ลูกอ่ะลูก
อ่
อ๋อ
แต่ลูกมันจะเล็กกว่า
า
อ๋อนี่ไงผมถูกไง
ใช่ ถูกครับส่วนของผม
นี่ของพี่เติ้ลเป็นนก
เป็นนก
อ่า
นกนกนกบวกนกเป็นนกบวกนกไม่ใช่เหรอ
เป็นนกเดียวไม่ใช่เอาดีๆสิ
นก total look
เราชอบไหมอะไรยังไงบ้าง
โซโซ่ลุก จริง จริงชอบมากตอนผมเห็นรูปชุดนี่คือผมแบบโอ้ คือชุดแบบว่าสวยสวยอันนี้สวยจริงๆ
ว่า ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วสวยอย่างเดียวไม่พอนี่คือแบบว่าเขาทำแบบจากแบบว่าขวดแบบรีไซเคิลด้วยทั้งชุดเลยจริงจริงๆครับจริงๆ
อืมใช่เป็น ใช่ครับเป็นขวดรีไซเคิลแล้วก็ปริ้นด้วย
เป็นด้วยแบบว่านวัตกรรมใหม่จาก Epson เป็นแบบว่านวัตกรรมแบบรักโลก
นวัตกรรม Epson ถูก อ่า
โรคไม่โรครักโลกครับผมเพราะว่าเขาไม่ใช้น้ำเลย
เออ อันวันนี้นอนเยอะใช่ไหมเนี่ยเราอะนอนโอ้โห
ฮะ
ก็ดูพร้อมนะ
ไม่เยอะ
หน้าดูพอมากเลย
อาจจะสอบมา
ฮะ
<laughs> ไม่แต่โอ้โหเก่งมากครับ
ไม่ของผมเนี่ยแบบก็ชุดสวยอะแต่ชุดสวยชุดสวยจริงๆครับจริง
คนใส่ก็
คนใส่เป็นไงคะคนใส่เป็นไง
ส่ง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 ออกมาสวย
พี่เติ้ลด้วยเหมือนกันเนี่ย
ใช่แต่ว่าจริงๆของน้องอะครับก็คือตอนแรกอะจะไม่ได้แบบไม่ได้ติดตรงกลางจริงๆมันจะเป็นแบบว่า
เป็นเปิดเลยแต่
เป็นเปิ
เป็นเปิดเลย
ว่ามันจะ
ดแต่ว่าทำไมถึงปิด
มันจะโปนิดนึง
มันจะหนาวอะครับใช่
ใช่ก็เลยแบบ
หรือว่ามีคนห้าม
มีคนห้ามด้วยแหละครับจริงๆแล้ว
<laughs>
ใครห้ามพี่ออฟห้ามเหรอพี่โจห้าม
แหม
พี่โจ
โอ้ยขอโทษ
อุ้ย ไม่พี่
ไอ้ตอนแรกอะผมจะเปิดแล้วแล้วพี่เติ้ลบอก ติดติดนี่พูดตอนผมแต่งตัว
เสียงไหนเสียงไหนติดติดนี่คือเสียงไหน
ปิดเสียงแข็งเลยครับ
พี่ไม่เคยเสียงแข็ง
อย่างนี้เลย พี่ว่าปิดดีกว่า พี่ว่าปิดดีกว่าปิดปิดเชื่อพี่เชื่อพี่ปิด
ไม่ใช่ก็มัน
อันนี้แต่เขาเชื่อไงเขาเชื่อ
นี่อย่างนี้เลย
เชื่อเชื่อก็
ไงเชื่อฟัง
เชื่อ
สุดท้ายก็เชื่อเห็นไหมล่ะ
ก็เชื่อไง
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเชื่อฟังนะ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยว
แต่พี่เติ้ลก็เปิดเยอะนะเปิดแขนด้วยเนี่ย
เรายอมได้ไงอ่ะ
มัน
ช่วงนี้ทำไมเขาโชว์กล้ามบ่อยอ่ะเฟิร์ส
ไม่แต่ว่าไม่เขาออกแบบมาเป็นแบบนี้เราจะแบบให้มันเป็นแขนยาวมันก็ไม่ได้เพราะว่าแบบใช่ครับ
นั่นน่ะสิครับ ใช่แต่ว่ามันใช่เขาออกแบบมาแล้วแต่ว่ามันก็สวยพี่เติ้ลใส่แล้วสวย
ทางดีไซเนอร์ ใช่ใช่
พี่เติ้ลใส่แล้วเป็นไงบ้าง
สวยเลยแหละ ใช่
วันนี้เดินแบบด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ชุดด้วยแต่งหน้าทำผมอย่างหล่อเลยกี่คะแนนดี
เต็มเท่าไหร่อะครับ
เต็มเต็ม
ว้า เต็มร้อยอ่ะเต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย
เต็มร้อย ร้อยเต็มร้อย
99
อ่ะแล้วอีกหนึ่งอ่ะ
ฮะ
อีกหนึ่ง
ก็ผมไงร้อย
ไม่ถึง
ต้องเติมเต็มเหรอ
ผมได้100
อ๋อพี่ต้องน้อยกว่าเอาได้ได้ได้
ยอมไหมยอมไหม
ยอมยอมก็ชุดดีสวย
ยอม แล้วน้องล่ะน้องอ่ะน้องกี่คะแนนดี
ก็ถ้าร้อยก็ต้องเต็มร้อยครับเกินวันจริงๆวันนี้จริงชอบลุคนี้มากแบบว่ามีแบบเปิดนิดนึงนิดเดียวพออะไรอย่างนี้
แต่ถ้าไม่ติดกระดุมอ่ะชอบไหมคะ
ไม่ชอบครับ
<laughs>
<laughs>
นิดนึงได้ไหม
ถ้าไม่ติดกระดุมหักกี่คะแนน
ไม่ได้ ศูนย์
โอ้โห
ศูนย์ครับ
อ่ะ
ศูนย์
อ่ะก่อนที่เดี๋ยว
โอ้ชุดเขาสวยจะตาย
จะทะเลาะกัน <laughs> ฝากหน่อยเลยค่ะ เพราะว่างานนี้ถึงวันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ ก็ขอฝากงานนี้ด้วยครับงาน Visionary
ใช่ครับ นี่ครับผมชื่องาน Visionary Stage at Siam Center ครับผมมีตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่6นะครับผมซึ่งก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
ครับผม ก็ วันนี้วันที่ 5
วันที่5 เนี่ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับผม
แล้ววันนี้แถมยังเดี๋ยวเรามีเพื่อนๆในค่ายมาเดิน
ใช่ ใช่ก็มีน้องอีกสองคนน้องอู๋กับน้องเซฟ
ใช่มี ใช่ครับ ใช่ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับผมจริงๆน้องน้องน่ารักมาก
ใช่ครับ
แต่ผมแบบว่าแอบเห็นลุคน้องวันนี้นิดนึงแล้วแบบว่าหน้าผม
เป๊ะมาก
ซึ่ง
จึงเออ
แล้วพร้อมพูดพร้อมกันนะ
หน้าผมยังไงนะคะ
ซึ่ง
จึง
ซึ่ง
เออ
แต่จึงจริงๆ
จะจึ้งจริงๆผมแอบเห็นมาแล้วใช่ครับ
อ่าฮะแล้วนอกจากนี้พรุ่งนี้ก็ยังมี มาเดินด้วย
พรุ่งนี้ผม
พรุ่งนี้นะ
มาดูพี่ๆในค่ายเดินกัน
น่าจะดู
แต่ว่าก็มีในค่ายเดินด้วย
ครับ ใช
ได้ครับพรุ่งนี้เป็น
่
น่าจะ
เรา
เก่งโทมัสน้ำปิง
ใช่
ที่มาดู
มาดูที่มาดู
ใช่มาดูที่
ฮะ
เรามาดูเขา
หมายถึงอ๋อเรามาดูเขาเดินใช
เรามาดูเขาเดิน่ได้ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเนอะ
ใช่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่
อ่ะเราสองคน
ครับผม
ช่วงนี้ทำอะไรเอ่ย
ช่วงนี้เหรอครับ
ซีรีส์ on เมื่อไหร่ซีรีส์
โอ้ยซีรีส์ใกล้แล้ว
ใกล้อีกแล้วเหรอ
ก็ใกล้ใกล้แล้วจริงๆรอบ
เออ
เมื่อไหร่นะเฟิร์สเมื่อไหร่นะ
นี้ใกล้จริงๆโอ้ยเมื่อไหร่นี้ยังบอกไม่ได้
เฟิร์สรู้อะไรมาเหรอ
เดือนนี้นะเดือนนี้ป่ะเดือนนี้
ฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
เดือนนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะ
ไม่อะเฟิร์สรู้แล้วเหรอทำไมพี่ไม่รู้
เอ้ย
ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดือนเนี้ยอุ๊ย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไร อ๋อเดือน
อันนี้พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะจริงๆ
อันนี้พูดได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อนี่ดีกว่าพูดเข้าเรียลิตี้ไงเดือนนี้ <laughs> เดือนนี้
เราไปด้วยเหรอเราเข้าเรียลิตี้กับเขาด้วยเหรอ
เข้าครับเข้า
ไม่
อ๋ออุ้ย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เข้าตอนไหนก่อน
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เข้าครับเรียลิตี้เข้าอย่าง
อ่ะซีรีส์ on เร็วๆนี้ปีนี้ได้ดูไหม
หมายถึงเรื่องไหนครับ
Secret Love ก่อน
อ๋อ Secret Love
Secret Love
ได้ดูครับได้
แน่นอน Secret Love แน่นอน
ครับ
เดือนนี้เนาะเดือนนี้น่าจะได้ดูไหม
โอ้ยอันนี้ตั้นไม่รู้เลยต้องถามน้องน้องเขารู้ความลับเยอะ
ไม่ เดือนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เหลืออีก3 เดือนนะปีเนี้ย
ปี
โอ้โห
เดือนนี้เอ้ยแต่ปีนี้ผมว่าปีนี้
ปีนี้เหรอ
แต่เดือนนี้ไหมก็ต้องรอติดตามแต่จริงๆเดือนนี้มีแบบว่าเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากจริงๆ
เซอร์ไพรส์ พี่เติ้ลแน่นอนเซอร์ไพรส์พี่เติ้ลมาเดือนนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่น้องบอกเลยว่าเดือนนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วไม่ได้มีอย่างเดียวด้วย
เซอร์ไพรส์ เพลงอะเหรอเพลงอะเหรอ
อันนี้
โหเดี๋ยวผมนับก่อน
โหหลายอย่างเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่
เดือนนี้
เดือนนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะ
ต้อง อันนี้ต้องรอเลยผมว่าเร็วๆนี้แหละ
เฮ้
จริงๆผมว่าเร็วๆนี้
กี่วันกี่วันกี่วันดีอีกกี่วัน
โอ้ยกี่วันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่า
ไม่เฟิร์สมันไม่ต้องพูดพี่ว่าชูนิ้วดีกว่า
ชัวร์
<laughs> ไม่
อย่าพี่ออฟดูอยู่นะ
มันไม่ได้อ่ะ พี่ออฟดูอยู่เหรอไม่มีใครมาคุมด้วย
ไม่
ใช่ตอนนี้ว่า ไม่มีใครอยู่
<laughs> พี่โจไปเมาส์อยู่แล้วเราได้แล้ว
ไม่ได้
เรา
นิดนึงได้ไหมสักอย่างหนึ่งได้ไหม spoil สักอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรอ่ะพี่งงไปหมดแล้วนะเนี่ยจริงๆว่าจะพูดอะไรเนี่ยมาปรึกษาพี่ก่อนนะ เอาพี่ออกจากเฟรมตรงนี้ก่อน
ไม่เอา ไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว
ก็จะไม่ร่วมหาเฉยเลยได้ยังไงเนี่ย
อ้าวนั่นสิครับเมื่อกี้ผมพูดอะไรผมไม่มีนะ
แต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนเซอร์ไพรส์แน่นอนค่รับ
ใช ใช่เป็นเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
ไปแน่นอน
ใช่ครับ
ก็คือเราได้ดู MV แน่นอน
ไม่ใช
อันนี้
่
อย่างอื่นอีกเหรอมีอย่างอื่นอีกเหรอ
ไม่ใช
อื่ ม
ไม่ MV อะไรอะครับไม่รู้เรื่องเลย
เออ อาจจะได้ดูเร็วดีอาจจะ
อ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะ หลายๆคนอาจจะรอเซอร์ไพรส์ที่เป็นเพลงเราสองคน
อ่า
อืม
ไหม
อ๋อเอายังบอกไม่ได้เหมือนกันครับ
ยัง
ยังไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรอัปเดตเลย
วันนี้พี่เติ้ลเขาค่อนข้างที่จะปลื้มในตัวเฟิร์สที่เฟิร์สไม่ spoil ไม่
ใช่ครับ
ผมไม่หลุดอยู่แล้ว
เพราะมัน spoil ไม่ได้จริงๆมันแบบว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ
ก็มา spoil ทุกคลิปอ่ะ
จริง
<laughs> ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะแต่อันนี้ไม่ spoil ข้อนี้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้แต่แบบพี่เซอร์ไพรส์นะ
ๆเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เนาะ
เซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์แน่นอน
ผมไม่อยากพูดแล้วไอ้ต้นพูดดีกว่า
พอไม่เอาดีกว่า
เซอร์ไพรส์เขมจิราก็รออยู่นะ
เซอร์ไพรส์เขมจิราอันนี้พูดได้
ก็รออยู่
เฮ้ยพูดได้เหรอเอาดีแล้วไหนไหน
เข็ม เซอร์ไพรส์ เพราะว่าล่าสุดเราไปแบบไปเวิร์กช็อปกันมาแล้วก็
อ๋อบอกว่าเวิร์กช็อปพูดได้
ไม่เพราะว่าเราก็มีอะไรอัปเดตกันหลายอย่างในคลาสว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นในกี่วันกี่เดือนข้างหน้าอะไร feel นั้น
ใช่
ก็เลย
ก็เลย
ใกล้ๆนี้แน่นอน
อ๋อไม่เป็นแต่เวิร์กช็อปเข้า character เฉยๆครับใช่ครับ
เข้า character
อ่ะรอติดตาม
ใช่ครับ
ทั้ง
ครับผม
ผมแล้ว
สองเรื่องเนาะ
ครับ
ทั้งเซอร์ไพรส์หนึ่งเซอร์ไพรส์สองแล้วก็เซอร์ไพรส์สามด้วย
ครับ ใช่โห
อ๋อรู้ได้ไงว่ามีสามอันน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
สี่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเติ้ลเฟิร์สมันอ่ะ สามอันที่พี่รู้มามีสามอัน
จริงเหรอฮะ
โอ้พี่รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
พี่ต้นบอกเหรอเอ้า
ไม่ได้บอก
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูว่าเซอร์ไพรส์จะมากี่อันอันนี้เซอร์ไพรส์แน่นอนอันนี้แน่นอน
ครับผม ฮะ ฮะนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เร็วๆพี่โจมาแล้ว
เออเรื่องอะไร
อ๋ออ๋อไม่มีอะไร
ค่ะโอเค แต่ว่าเดือนนี้เดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆอีกไหม
มีแน่นอนครับมีเดือนนี้มีอีกเยอะเลย
มีครับ ใช่เพราะว่าเขายังไม่ลงตารางจริง
ที่ได้เจอแบบว่าทุกคน ใช่จริงๆแบบว่าที่ยังไม่เห็นในตารางอุ้ยขอโทษครับที่ยังไม่เห็นในตารางนี่ยังมีอีก
โอเคอ่ะฝากเราสองคนหน่อยดีกว่า
ใช่
ๆครับก็ขอฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับก็ซีรีส์มินิซีรีส์เร็วๆนี้ก็ใกล้
ได้เลยครับ ใช่ครับผม
on แล้วครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเขมจิราต้องรอดก็ใกล้จะมีอัปเดต อะไรเพิ่มเติมแล้วครับ ก็พวกเราก็เล่นทั้งสองเรื่องก็ขอฝากด้วยครับ แล้วก็ขอฝากเพลงเป็นเธอได้ไหม คิดว่าไม่นานก็ MV ก็น่าจะปล่อย เพราะตอนแรกก็พี่เหมือนรู้วันมาละ แต่ว่าเหมือนเขาก็ พี่ก็ไม่รู้เริ่มไม่รู้ละตอนนี้เริ่มไม่รู้ละ
อ๋อผมไม่รู้เรื่องครับวันนี้
เออ ใช่ใช่ครับ ก็เออนี้อาจจะมีอะไรอัปเดตฮะแล้วก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตอาจจะ
อุ้ย
week 2 week 3 week หน้าหรือเปล่านะครับ
มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย
ใช่ครับ
แน่นอนแหละ
ครับผม
เดือนนี้มีแน่นอนใช่ก็แบบว่าขอฝากผมกับพี่เติ้ลด้วยครับผม
ครับ
นะครับไปแบบว่า แท็กพวกเรามาได้ครับพวกเราชอบไปส่องครับ
ใช
ใช่แท็กมาได้ในทุกช่องทางเลยครับผม
่ ใช่
ผมไปตามส่องหมดเลย
ใช่ครับ
โอเค
ครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ